ขอบคุณครับ มีเหตุผลสำคัญ สาม ประการด้วยกัน ว่าทำไมคุณควรเป็นเจ้าของหนังสือ Think and Grow Rich OHMPIANG Edition ประการแรก มันเป็นหนังสือได้คำตอบครับ เอ้า หนังสือทุกเล่มก็มีไว้เพื่อให้คำตอบบางอย่างไม่ใช่เหรอ ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่แบบนั้น หนึ่งในรีวิวที่เจ้าของหนังสือส่งก็มาเล่าให้ผมฟังบ่อยที่สุด คือทุกครั้งที่เขาติดปัญหา หรือต้องการคำตอบอะไรบางอย่าง เขาจะทำจิตนิ่งๆ จากนั้นวางมือไว้บนหน้าปก ถามว่าหนังสือมีอะไรจะบอกไหม พลิกไปหน้าไหนก็ได้ และคำตอบที่เขาต้องการจะอยู่ตรงนั้น ประการที่สอง ผมใช้ตัวเองพิสูจน์หลักการทุกข้อในหนังสือเล่มนี้ให้แล้ว ผมมีความเชื่อว่าหนังสือบางเล่ม คนเขียนเขาใช้เวลาทั้งชีวิตในการเขียนและเรียบเรียง อย่างน้อยที่สุดที่ผมสามารถให้เกียรติผู้เขียนในฐานะคนแปลได้ คือทุ่มเทพลังงาน ความสามารถ และความเข้าใจทั้งหมดที่มี เพื่อถ่ายทอดชีวิตของเขาออกมาให้ได้ใกล้เคียงที่สุด และจะมีวิธีไหนที่เราสามารถอินกับหนังสือได้ เท่ากับใช้ชีวิตตามสิ่งที่หนังสือบอกล่ะครับ หนังสือ Think and Grow Rich เป็นหนึ่งในหนังสือที่ผมอ่านซ้ำบ่อยที่สุด ตั้งแต่วันที่ผมตื่นขึ้นมาเป็นผู้ประสบภัย เหลือเงินแค่ สามพันห้าร้อย บาทและหนี้อีกเพียบ จนถึงทุกวันนี้ที่ได้ทุกอย่างที่ต้องการในวันนั้นครบแล้ว หลักการทุกข้อในหนังสือเล่มนี้ได้ผลครับ และเวอร์ชั่นนี้เนี่ยผมถ่ายทอดออกมาในภาษาความเข้าใจและสไตล์เฉพาะตัวของผม ประการที่สาม คุณไม่ได้ศึกษาหนังสือเล่มนี้คนเดียว นโปเลียนฮิลเขียนไว้อย่างชัดเจน คุณไม่ควรอ่านหนังสือเล่มนี้คนเดียว หลังจากอ่านจบแล้วหนึ่งรอบ คุณควรตั้งกลุ่ม Mastermind เพื่อศึกษาหนังสือเล่มนี้ร่วมกัน ดังนั้นเมื่อคุณเป็นเจ้าของหนังสือเล่มนี้เรียบร้อยแล้ว และอ่านจบอย่างน้อยหนึ่งรอบ คุณสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Mastermind ที่ผมสร้างเอาไว้ เพื่อศึกษาหนังสือเล่มนี้ร่วมกัน ผมบอกได้เลยว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจ